บุพเพสันนิวาสเนี่ยได้ผลิตก่อนที่คำว่าซอฟต์พาวเวอร์จะมาฮิต แต่ตอนที่บุพเพสร้างเนี่ยยังไม่มีกระแสคำว่าซอฟต์พาวเวอร์แต่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น จริงๆอะไรที่มันสร้างกระแสหรือสร้างความประทับใจให้ผู้คนในวงกว้าง มันมีสองอย่างก็คือตัวละครเองกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับละคร แต่พอมาถึงพรหมลิขิตพระเจ้าท้ายสระเนี่ยค่ะคนทำงานก็ น้อยกว่าจริง พอเหตุการณ์และข้อมูลน้อยเนี่ยค่ะในเชิงลึกเนี่ยทำงานยากขึ้นมายากขึ้น จริงๆแล้วเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยเดิมเนี่ยเหมือนเป็นเรื่องไกลตัว แล้วก็แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะเรารู้สึกว่าตอนนี้คนให้ความจริงๆคนให้ความสนใจเรื่องประวัติศาสตร์ไทยอยู่แล้ว แต่เพียงแต่อาจจะมีสิ่งไหนที่มากระตุ้นไหมอย่าง กรณีของบุพเพสันนิวาสหรือพรหมลิขิตเนี่ยเหมือนกับคนสนใจอยู่แล้ว แล้วก็ แล้วมันเป็นครั้งแรกด้วยที่มีการนำเสนอเรื่องราวในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในละครไทยเป็นครั้งแรก คือคนทำก็ตื่นเต้น และคนดูก็ยังไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นพอละครออกอากาศเนี่ยเรื่องราวในยุคนั้นเนี่ยก็คือเหมือนกับจากประวัติศาสตร์ตัวนี้ก็คือมีชีวิตขึ้นมา ทันทีที่ละครออกอากาศเนี่ยก็เกิดเป็นกระแสทุกเรื่องพร้อมๆกันหมดเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้พอเราเห็นในแบบเรียนแล้วพออยู่ในละครปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่าตอนนั้นนะเหมือนกับนักประวัติศาสตร์ นักวิชาการ แล้วก็ ทุกสาขาเนี่ย ช่วยกันแชร์ ช่วยกันลงโซเชียล แล้วช่วยกันหาความรู้เพิ่มเติม มันทำให้รู้สึกเนี่ยพอมันเกิดกระแสขึ้นมาเนี่ยเหมือนสังคม ให้การตอบรับ แล้วก็อยากจะหาข้อมูลเชิงลึก แล้วก็มีการต้องบอกว่าแชร์กันสนั่นหวั่นไหวเลย <laughs> ว่ามันสมัยนี้ ทำอะไรบ้าง แล้วก็มีการต่อยอดไป มันทำให้เขาเรียกว่าเกิดกระแสประวัติศาสตร์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ต้องขอย้อนความไปที่บุพเพสันนิวาส เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่ตอนที่ผู้ประพันธ์เนี่ยเขียนนวนิยายเนี่ยก็หาข้อมูลหลายปี พอมาถึงมือผู้เขียนบทอาจารย์แดงศาลยาเนี่ยอาจารย์ก็ต้องอ่านหนังสือมากมาย เพื่อจะให้เข้าใจบริบทของผู้คนในยุคนั้น เข้าใจความคิดเศรษฐกิจและการเมืองในยุคนั้น และทำให้กลับมาเขียนเป็นบทโทรทัศน์ได้ เพราะฉะนั้นในแต่ละขั้นตอนที่จะสร้างละครประวัติศาสตร์เนี่ยข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะสิ่งที่กลัวที่สุดก็คือความไม่ถูกต้องนะคะ คือมันมีสิ่งที่อยู่ในประวัติศาสตร์ แต่สิ่งที่นำมาใช้เนี่ยเราก็อยากให้อย่างน้อยมีข้อถกเถียงน้อยที่สุด แม้กระทั่งการออกแบบเสื้อผ้าทรงผม หรือว่าอุปกรณ์ที่จะใช้ต่างๆเนี่ยมันก็เป็นการทำการบ้านที่จะทำให้คนในยุคใหม่เนี่ยเข้าใจและเห็นสภาพที่ใกล้เคียงมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ จริงๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ทำตาม บทประพันธ์อยู่แล้วนะเพราะอาจารย์แดงเนี่ยเวลา เคารพบทประพันธ์แล้วก็จะให้ จะยึดตามในบทประพันธ์อยู่แล้วเพียงแต่โครงสร้างใหญ่เนี่ยไม่เปลี่ยนแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่ารายละเอียดเนื่องจากละครเนี่ยมีความยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการเพิ่มเติมรายละเอียดนั่นมันธรรมชาติของการเขียนบทโทรทัศน์นะคะเพราะว่า ในเวลาหลายๆสิบชั่วโมงเนี่ยผู้เขียนบทก็จะต้องให้รายละเอียดที่เกิดความเข้าใจได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องของ วิถีในการที่จะเขียนบทค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าโครงเรื่องเนี่ยยึดไว้ไหมยึดไว้แน่นอนค่ะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ ในยุคของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นยุคที่มีการบันทึกข้อความหรือเหตุการณ์มากที่สุดแต่พอมาถึงพรหมลิขิต พระเจ้าท้ายสระเนี่ยค่ะคนทำงานก็ น้อยกว่าจริงเพราะว่าพอเรื่องเดินมาจากพระเจ้าเสือพระเพทราชาพระเพทราชาพระเจ้าเสือแล้วเนี่ยก็คือตอนนี้ชาวต่างประเทศได้หายไปเพราะฉะนั้นการจดบันทึกเนี่ยน้อยมากถามว่าต้องหยิบเอาเหตุการณ์ที่สำคัญนะคะก็คือเรื่องของการออกกฎมนเทียนบานเรื่องของปลาตะเพียนนะคะที่ ท่านก็พระเจ้าท้ายสระท่านก็ไม่อยากให้สูญพันธุ์ก็เลยมีการออกกฎมนเทียนบานเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นหัวใจจะเห็นว่าในละครเราจะพูดถึงเรื่องปลาตะเพียนแม่พุตานก็ทอดปลาตะเพียนนะคะอันนี้ก็ส่งกระแสให้อยุธยาขายปลาตะเพียนได้แบบว่าเยอะมากๆด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะพอเหตุการณ์และข้อมูลน้อยนะคะในเชิงลึกเนี่ยทำงานยากขึ้นมายากขึ้น จะเห็นว่าเราไม่ได้มีเหตุการณ์เยอะแต่ในเชิงลึกเนี่ยให้คนเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในยุคสมัยของพระเจ้าท้ายสระเรื่องของกฎมนเทียนบานแล้วก็ยังมีเรื่องของการค้าขายกับต่างประเทศซึ่งตรงนี้เป็นความสำคัญมากจะเห็นว่าในท้ายเรื่องเนี่ยเราจะขึ้นไว้ว่าพระเจ้าท้ายสระเนี่ยเป็นสมัยที่ได้มีการค้าขายกับประเทศจีนมีการขุดลอกคลองโคกขามนะคะที่ทำนาและปลูกข้าวเนี่ยสองฝั่งและข้าวเนี่ยก็นำไป ขายเรียกว่าเป็นการส่งออกข้าวครั้งแรกของไทยไปยังประเทศจีนซึ่งอันนี้ก็อยู่ในละครพรหมลิขิตซึ่งอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่โดดเด่นก็จะอยู่ในละครนะคะ ความท้าทายในยุคโซเชียลกับไม่ค่อยโซเชียลจริงๆแล้วบุพเพสันนิวาสพอออกอากาศปุ๊บเนี่ยก็ติดกระแส World Trend นะคะได้กระแสโซเชียล ไปในระดับโลกด้วยนะคะแล้วก็ มีการพูดถึงและเข้าถึง อะไรที่เกี่ยวกับบุพเพสันนิวาสนะคะ พี่หมื่นมะม่วงน้ำปลาหวานเนี่ยถึง 8.4 billion จริงๆอะไรที่มันสร้างกระแสหรือสร้างความประทับใจให้ผู้คนในวงกว้าง มันมี2อย่างก็คือตัวละครเองกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับละคร ก็ย้อนมากับในเรื่องของประวัติศาสตร์ พอละครพูดถึงประวัติศาสตร์ช่วงนี้ คนก็เข้าไปหาข้อมูล ให้ไปหาข้อมูลเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอาหารทุกอย่าง มันก็เลยเกิดกระแสโซเชียลตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ แต่ถามว่ามันขับเคลื่อนด้วยโซเชียลหรือเปล่า ตอนนี้มันเหมือนเราอยู่ไปด้วยกันหมดเลย มันเป็นสิ่งที่เหมือน มันเป็นสิ่งแวดล้อมที่ อยู่รวมตัวกันอยู่ <laughs> ว่า ละครออกอากาศทางสื่อทีวี แต่แป๊บเดียวคนก็จะดูทางสื่อออนไลน์แล้ว แล้วก็จะถูกพูดถึงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือข้อมูลเป็นยังไง มันก็คือทำให้ผู้ผลิตก็มีข้อดีค่ะ เราก็ได้ทราบ ถึงความคิดเห็นความต้องการต่างๆเนี่ย มันทำให้เราสามารถจะไปพัฒนาในละครเรื่องต่อไปด้วยว่า อ๋อ คนดูมีมุมมองแบบนี้ เพราะว่าตอนผู้ทำเนี่ยทำแล้ว ใช้เวลา 2 ปีในการสร้างทั้ง2เรื่อง ทั้งบุพเพสันนิวาสเนี่ยใช้เวลาสร้างตัดต่อกว่าจะออกอากาศเนี่ย2ปี แล้วผ่านมาอีกหลายปี แล้วก็สร้างอีก2ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ทำเวลาที่สร้างและเวลาที่ออกอากาศมันคนละ timing เพราะฉะนั้น ปัจจัยหรือว่าความคิดเห็นต่างๆเนี่ยวันที่ออกอากาศเนี่ยมันก็จะบอกได้ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เราเข้าใจผู้ชมมากขึ้น เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าเราได้ต้องขอบคุณทุกความคิดเห็นนะคะ เพราะว่าจะอย่างไรก็ตามมันเป็นประโยชน์กับผู้ที่ผลิตงานละคร เราจะได้ครั้งต่อๆไปแล้วจะเป็นข้อมูลในการสร้างงานที่พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ บุพเพสันนิวาสเนี่ยได้ผลิตก่อนที่คำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ จะมาฮิต แต่ตอนที่บุพเพสร้างเนี่ยยังไม่มีกระแสคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ แต่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดจากวัฒนธรรมไทยของเรางดงามมาก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย สบายการให้สี หรือว่าอาหารไทยที่มีความละเอียดอ่อน หรืออย่างกุ้งเผาที่มีกุ้งอยู่ในแม่น้ำ แล้วก็จับขึ้นมาเผากลายเป็นอาหารที่อร่อยอร่อย คือเนื่องจากวัฒนธรรมไทยเราแข็งแรง ยืนยาวมาหลายร้อยปี จนถึงวันนี้สิ่งเหล่านี้ยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชมสัมผัสได้ว่า โอ้โห อาหารมันน่ากินจริงๆนะ แล้วก็ ชุดมันน่าแต่งอ่ะ พอทันทีที่ละครออกอากาศเราก็เห็นผู้คนแต่งชุดไทย มันสร้างแรงบันดาลใจ เนื่องจากว่าเขาสร้างแรงบันดาลใจพร้อมๆกันรวมทั้งกระแสประวัติศาสตร์ มันทำให้เกิดสิ่งที่ดีงามตามมาก็คือ ในเรื่องของกระแสการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อย่างวัดชัยวัฒนารามเนี่ยต้องบอกว่ายอดที่เข้าชมหรือเข้าไปถ่ายภาพเนี่ยพุ่งขึ้นเป็น 10 เท่า เศรษฐกิจของอยุธยาก็เติบโตมาจนถึงวันนี้นะคะ กุ้งเผายังขายดีอยู่เลย <laughs> แต่ตอนนี้แถมมาปลาตะเพียนขายดีด้วย นะคะ แต่สิ่งที่มองเห็นนะคะในภาครัฐเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ หรือว่าทางจังหวัดอยุธยาเนี่ย ก็น่าดีใจคือจากพรหมลิขิตเนี่ยมีการต่อยอด ชื่องานเบิกฟ้าอโยธยาไปกับพรหมลิขิต แล้วก็มีการขยายเวลาที่จะเปิด ไฟ ที่วัดชัยวัฒนารามถึง 4 ทุ่ม มันเลยทำให้เกิดกระแสการท่องเที่ยวกลับมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ผลพลอยได้ของการขายอาหารนี่ดีหมด ทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆนะคะ เกิดอาชีพใหม่ก็คืออาชีพให้เช่าชุดไทย <laughs> และแต่งหน้าแล้วก็ไปถ่ายรูป ผลดีที่เกิดขึ้นก็คือเดิมเนี่ยนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวกันเช้าไปเย็นกลับ แต่ตอนนี้ก็มีการท่องเที่ยวต้องบอกว่ามาค้างคืน โรงแรมก็เกิดกระแสที่ดีมาก ก็คือมาค้างคืนแล้วก็ท่องเที่ยวในจังหวัดอยุธยา อันนี้ก็ถือว่าทาง จังหวัดแล้วก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ เรียกว่าเป็นการตลาดยุคใหม่นะคะ ต่อยอดจากสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็เกิด จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทำให้กระแสเนี่ยมันไม่หายไป ถามว่าซอฟต์พาวเวอร์จะอยู่ได้ยังไง ถ้ามีการร่วมมือระหว่าง ผู้ผลิตนะคะ โดยเฉพาะงานละครเนี่ยมันเข้าถึงผู้ชมได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทางภาครัฐเนี่ยมีกิจกรรมที่ต่อเนื่องและสานต่อตรงนี้คิดว่าซอฟต์พาวเวอร์เรายังคงไปได้อีกไกลและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแรงมากค่ะ